มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำป่าทะลัก ราชบุรี ล่าสุดตัดขาดทางเข้าออก 3 หมู่บ้าน เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมเวลา 16:30 น.จากฝนที่ตกหนักมาตลอดทั้ง 3 วันที่ผ่านมา ได้ส่งผลกระทบให้หลายพื้นที่ในจังหวัดราชบุรีเกิดน้ำท่วมขัง น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านตากแดด ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมเส้นทางระดับน้ำสูงกว่า 2 เมตรนะคะ ทำให้เส้นทางเข้าออก 3 หมู่บ้าน ที่อยู่ด้านในซึ่งประกอบไปด้วยหมู่บ้านท่ายาง หมู่บ้านไทยประจัน และหมู่บ้านเขาหัวเราะ รวม 56 ครอบครัว 157 คน ไม่สามารถสัญจรเข้าออกไปในหมู่บ้านได้ค่ะ เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงและยังได้พัดเอาเศษกิ่งไม้และก็วัชพืช ไปปิดกั้นเส้นทางเข้าออกอีกด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทุกอ่างในพื้นที่นะคะเต็ม และบางแห่งล้นออกมาไหลเข้าท่วมพื้นที่ใกล้เคียงแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรี เร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่งลำห้วย ให้ออกมาจากพื้นที่นะคะ เนื่องจากเกรงว่าถ้าหากฝนยังไม่หยุดปริมาณน้ำฝนจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นอันตรายได้ค่ะ ด้านนายลือชาวงเปี่ยม ปลัดอำเภอปากท่อพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารจากช.1.1 1602 ค่ายบูรชาจังหวัดราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลได้เตรียมอุปกรณ์ในการเข้าช่วยเหลือประชาชน ที่ยังติดอยู่ใน 3 หมู่บ้าน หากได้รับการร้องขอนะคะ พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากท่อ เข้าทำการตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชน คาดว่าหากฝนหยุดตกปริมาณน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเทือกเขานั้นก็จะลดลง ภายใน 3-4 ชั่วโมง ซึ่งประชาชนก็จะสามารถสัญจรเข้าออกได้ตามปกติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ